สวัสดีครับ มีตังครับ
มีตัง ชื่อมีตังครับ
มีตัง สวัสดีครับ
มีตัง
มีตัง
อย่าคุยกับมันอย่าคุยกับมันมันสิมากวน
มีตัง
ไม่ต้องยุ่งเลย
มีตังมีอะไร หืม
อ่ะกินกินกิน
มีตัง จะหวัดดีเป็นไหมมีตัง
ว้า
มีตัง
ยว้ายเป็นหูจักเลย
มีตัง
ลูกคอย
หืม มีตังครับ อ้าว ทำไมทำมือนะหันหน้ามาก่อน แมว แมว มีตังครับแมว จะไปไหน หิวไหมครับ อ้าว หิวแล้ว เอาไปไหน ไปไหน มานี่ มานี่มีก่อน อย่ามา
มาพี่ดูไม่ติ้วห้วย
อย่ามา อย่ามาทัก อย่ามาทัก อย่ามา จุ๊บขานะ ไม่เอาขานะ ไม่จุ๊บขานะ
ไม่ยุ่งนะลูกนะไม่ยุ่งผู้ใหญ่นะลูกไม่ดื้อด้วย